ซื้อเสียตังค์ ถ้ามีข้อความพูดเนาะก็ตั้งไว้ ตอนนี้ record แล้วนะคะ เรามาดู เรื่องสุดท้ายนะคะ เราจะมาทำเอาโปรแกรม ที่เป็น
อาจารย์คะ ตอนนี้อาจารย์ record ได้ตลอดเวลาเลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
หลายๆชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ครูเล็กแบ่งเป็น2
วาย
section อันที่หนึ่งเนี่ยครูเล็กก็จะตั้งว่าทำ PowerPoint เป็น PDF ขึ้น AnyFlip รายการที่สองครูเล็กก็จะใช้คำว่า ทำ Google Slide เป็น เป็น PDF โอเคไหมคือจะได้มันก็จะเนื้อหาก็อันเดียวกันแหละ แต่อยากให้นักศึกษาได้ฝึกใช้ แล้วก็ไปสู่เว็บ pubhtml อะไรเงี้ย เนาะอ่ะตอนนี้หน้าจอครูโชว์ไหม หน้าจอครูโชว์เป็น Google Slide ไหมคะ เป็นไหม หน้าจอ
เป็นค่ะเป็นค่ะ
โชว์ครับโชว์ครับ
โชว์ค่ะ
บางทีครู
ไม่ใช่ Google Slide ใช่ใช่
ใช่อันนี้ Google Slide เนาะเมื่อกี้นี้ ครูเล็กทำ AnyFlip ที่เป็น เนี่ย AnyFlip ที่ครูเล็กทำอ่ะ เป็น ของ PowerPoint ไงใช้จาก PowerPoint ถูกต้องไหมใช้ PowerPoint ที่เป็น AI แต่คราวนี้ครูเล็กจะทำ Google Slide ที่เป็นแบบ e-book อะค่ะ ก็คือที่เราจะเอามาทำเป็น e-book โดยเราต้องดาวน์โหลดเป็น PDF ไปที่เมนูนี้นะฮะ เป็นดาวน์โหลดเป็น PDF นะ PDF นะคะ เดี๋ยวนักศึกษาก็ต้องไปที่เมนูไฟล์ดาวน์โหลด แล้วนักศึกษาเลือกตัวนี้ฮะ PDF ทันไหมคะ ตอนนี้ครูเล็ก record ไว้ละ ทำ PDF ได้เลย นะคะพอเราเป็น PDF ใช่ไหมคะ เราจะนำงานชิ้นนี้ไปขึ้นกับ AnyFlip หรือ ย้ายมาที่ AnyFlip เนาะเนี่ยหรือเป็นโปรแกรม pubhtml5 ก็ได้ นะคะเพราะตอนนี้งานเราเป็น PDF เรียบร้อย ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูเล็กพยายาม e-book ไม่ยากไงขอให้นักศึกษามีงาน ถ้าครูเล็กจะเปลี่ยนไปเป็น pubhtml5 ครูเล็กก็เข้าโปรแกรมนี้เลย pubhtml5 ลองนักศึกษาลองเปลี่ยนมาใช้ pubhtml5 บ้างนะคะ แล้วนักศึกษาก็ไป login นะไป login เนาะเนี่ยนักศึกษาก็ต้อง sign in ก็ได้เนี่ย sign in หรือ sign up เนี่ยใช่ไหมคะ ผ่านด้วย Google เหมือนกัน หรือจะผ่านด้วย Facebook วันนี้หัวข้อง่ายๆเลยฮะ ก็คือหนึ่งขอให้มีไฟล์ PDF แล้ววิ่งเข้าไปหา AnyFlip แล้วก็เข้าไปหรือไฟล์เดียวกันนักศึกษาจะเข้า2โปรแกรม3โปรแกรมได้หมดเลยนะคะ เขาก็ใช้ฟรีฮะ ใช้ฟรีอยู่ที่5วันละ5เรื่องนะคะ วันละ5เรื่องนะคะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยกองเอ้ยต้าก็ใส่ลิงก์ไปให้ละนะคะ เราจะเอางานเราขึ้นนะคะ เราก็ Quick Upload นะคะ ใช้หลักการเดียวกันเลย เหมือน AnyFlip เลย นะคะ ตอนนี้ครูเล็กมาใช้ pubhtml5 เนาะแล้วก็อัปโหลด นะคะโอเคมันยังไม่เข้านาน เดี๋ยว login ก่อน โอเคค่ะ เล็กออกกันเนาะ นักศึกษาสมัครให้ผ่านนะฮะนักศึกษาก็ Quick Upload นะคะแล้วก็อัปโหลดขึ้นไป มาละ นะคะขึ้นละตอนนี้นะคะนักศึกษาก็ตอบ เนี่ยเขาจะถามว่า จะต่างกันตรงที่นักศึกษาเขาก็จะให้วันละ5เรื่องเนาะแต่ต้องเป็นไฟล์ PDF นะนักศึกษาก็ browse เมื่อกี้นี้ครูเล็กใช้โปรแกรมอะไรนะทำเนียบรุ่นใช่ไหมนี่ไง ทำเนียบรุ่น เมื่อกี้งานอันนี้ฟิกครูใช้อัลบั้มรูปเนาะแต่คราวนี้ครูเล็กใช้ทำเนียบรุ่น184ทำจาก Google Slide ครูเล็กก็ Open เลยค่ะ เห็นไหมคะรอดู อยากให้นักศึกษาเมนูมันต่างกันนิดเดียวเองอะ พอมันบอกว่า your file upload successful นักศึกษาสามารถใส่ลงไปได้นะฮะใส่ title ใส่ description เช่นคุณเล็กจะใส่ว่าทำเนียบรุ่น184เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์ 100% นะคะทำเนียบรุ่น วิชา การสร้างเอกสารออนไลน์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเรียนหัวข้อใหม่แล้วฮะ เราก็พยายาม เนื้อหาของเรานะคะการสร้างเอกสารออนไลน์นะคะ พอถึงตรงนี้เขามีเมนูข้างล่างใช่ไหมคะถ้าเราไป create เลยเนี่ยมันก็จะสร้างให้เลยนักศึกษามาดูคำสั่งนี้ค่ะ template ไม่ใช้ฮะมันจะเป็น โปรแกรมมันจะไม่ให้นักศึกษามาใช้คำว่าทีมฮะ ทีมก็คือเช่นนักศึกษาจะเลือกปกอะค่ะเลือกปกต่างๆเนี่ยจะเลือกปกอะไรเป็นรูปอะไรเราสามารถเลือกได้ นะคะเลือกเสร็จเราตอบ เราก็ไปที่ Advanced เห็นไหมคะเขาก็จะบอกว่า เราจะเลือกทีมไหมแบบนี้แต่ถ้าเกิดนักศึกษาบอกว่าไม่อยากใช้ทีมแบบนี้นักศึกษาสามารถ ที่ Advanced นะนักศึกษาสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ Upload New เหมือนนักศึกษาเปลี่ยนหลังปกอะของ Zoom อะ นักศึกษาสามารถใช้ปกแบบอื่นได้นี่คุณเล็กก็สมมติคุณเล็กไปเอาตัวอื่นอะไปออกแบบไว้เห็นไหมฮะ ก็สามารถทำได้นะตรงนี้นะคะตรงคำว่า Advanced นะ แล้วอยู่เมนูที่ชื่อว่า Main แต่ถ้าเกิดนักศึกษาอยากจะใส่เพลงนะคะเนี่ยรายการพวกนี้ก็ นักศึกษาก็ไปตั้ง option ของเขาได้ นะคะคุณเล็กตัวอื่นคุณเล็กไม่ค่อยแนะนำคุณเล็กจะใส่เพลงก็คือไปที่คำว่า toolbar toolbar ให้นักศึกษาเลือกคำว่า background sound นะคะ background sound ตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดนักศึกษาต้องการให้ดาวน์โหลดกดตรงนี้ คือหมายว่าสามารถดาวน์โหลด e-book ได้ แล้วแต่เลยนักศึกษาไปดูนะว่าตัวไหนแต่ส่วนใหญ่ก็จะติ๊กถูกไว้หมดละ ถ้าจะใส่เพลงให้กด background sound แล้วอัปโหลดเพลงขึ้นไป แล้วตั้งเป็น always นะคือเพลงมันจะเล่นตลอดเลยอ่ะนักศึกษาก็ไปหาเพลงนะฮะไปหาเพลง นะคะ เช่นเรามีเพลงอยู่ในเครื่อง หรือเรามีเพลงอะไรไว้ลองไล่เพลงนี้มีไหมนะคะ มีเพลงอยู่ฮะ เราก็สามารถเลย สมมุติครูเล็กจะเอาเพลง ไม่รู้เพลงอะไรเนาะรวมเพลงเอาไปใส่ ใส่ไปก่อนนะฮะ เราจะ test เดี๋ยวเราใส่ไปก่อนแล้วเรา test ได้นะ AnyFlip กับ pubhtml5 เนี่ยเหมือนกันเลยฮะเนี่ยฟัง
มาเล่นเกมตกหลุมรักรอบที่ร้านกันปะ
เสียงปากกาเนี่ย
มา เริ่ม
สามารถเอาเพลงใส่ได้ฟัง
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่
ถ้าไม่เอา ก็อัปโหลดขึ้นมาใหม่
เธอไม่เคยจะบอก
แล้วก็เอามาใหม่
และฉันก็ดูไม่ออก
ประมาณนี้เนาะ
ตอบฉันได้ไหมที่คิดใน
เราพอใจนะครู stop ก่อนเราพอใจเราพอใจแล้วนะฮะเราใส่ Advanced ผ่านหมดแล้ว เราก็ตอบตรงนี้ได้เลยค่ะ Create แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่พอใจ เราสามารถ back ย้อนกลับไปได้ย้อนไปตั้ง เรื่อยๆได้เลยเช่นพื้นเนี่ยไม่เอาพื้นนี้นะจะเอา background จะเอา Advanced ที่เป็น main เนี่ยใช้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะเราใช้ตัวนี้เนาะเราก็สามารถตอบ create ได้เลยมาดูนะ เราก็จะได้ e-book ที่เป็นโปรแกรม pubhtml5 นะคะเดี๋ยวรอสักครู่เห็นไหมคะ มันบอกว่าอะไรเนี่ย corrupt มันคือว่าแสดงว่าคุณเล็กมีปัญหานะ ไฟล์ PDF มีปัญหา ไม่ได้ไม่ผ่าน คือน่าจะเป็นไฟล์ของครูที่ครู save อ่ะเดี๋ยวครูเล็ก quick upload ใหม่เนาะครูเล็กขอเอาไปตัวอื่นนะ น่าจะ ครูเล็กขอเอาตัวอื่นนะครับแสดงว่าไฟล์ทำเนียบรุ่นครูอาจจะมีนะเอาอัลบั้มรูปแล้วกันนะคะ โอเค อีกครั้งหนึ่งก็ได้ฮะพอดีไฟล์เมื่อกี้นี้อาจจะน่าจะ save มีปัญหาเนาะแล้วก็ธีมไม่ใส่ธีมไม่ใส่ใส่ advanced ตรงนี้อยากให้นักศึกษาได้เห็นวิธีการนะคะแล้วก็ โอเค เดี๋ยวไปลองทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวนักศึกษาก็จะมี e-book ที่ตัวเองที่ใช้งานเวลาจะใส่เพลงอย่าลืมมาที่คำว่า toolbar แล้วก็ติ๊กคำว่า background sound ก่อนถึงจะมีคำว่า upload new audio นะคะแล้วเราก็สามารถไปเลือกหาเพลงที่เราอยากจะใส่ ได้นะคะ แล้วก็ตอบ open แล้วก็ create นะฮะ create เรียบร้อย ถ้าใครยังไม่ได้เนาะมีบอกว่า fail เนี่ยแปลว่าอาจจะอยู่ที่นี่กำลังเห็นไหมฮะเขากำลังเรียบร้อยละ เห็นไหมเมื่อกี้ของคุณเล็กอาจจะเจอปัญหาไฟล์ก็ได้เรียบร้อยพอนักศึกษาได้แบบนี้ใช่ไหมคะนักศึกษาลองถ้านักศึกษากดคำว่า embed this book เนี่ยเขาก็จะโชว์เป็นงานให้เรา เห็นไหมนี่หน้าปกคุณเล็ก
มาเล่นเกมตกหลุมรักรอบพี่ลานกันปะ
ทำเนียบรุ่นแต่ไม่ใช่ทำเนียบรุ่นละ
มา
นะคะ สามารถดูได้ที่สำคัญนักศึกษาก็แชร์ลิงก์
เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัย
นะฮะแชร์ลิงก์ นะคะ งานไม่ได้หายไปไหนนะคะ นักศึกษาก็สามารถโชว์ลิงก์นี่ไงลิงก์ คุณเล็กก็ copy link หรือ QR code คุณเล็กก็เอาไปใส่ในห้อง Zoom นะคะ ห้องแชท ใส่วางในห้องแชท มันดีตรงนี้ฮะนี่วางแล้วก็ส่งดูได้เลย ไปส่งดู มันก็จะออกเป็นเพลงฮะนะคะ ปัญหาของ เมื่อกี้โปรแกรมเมื่อกี้นี้เกิดจากน่าจะเกิดจากไฟล์ฮะ เห็นไหมตอนนี้คุณเล็กได้หนึ่งเรื่องนะ สมมติเดี๋ยวคุณเล็กดูดิว่ามันลองมาแก้ปัญหาดิว่า ถ้าลองเอาไฟล์เดิมเนาะจะเจอปัญหาไหม อีกรอบหนึ่งนะคะ เช่นจะเอาทำเนียบรุ่นมาใส่ ทำเนียบรุ่น ดูดิว่าไฟล์ เจอปัญหาไหมลองดูนะนี่เห็นไหมคะทำเนียบรุ่นก็มันบอกว่าอัปโหลดสำเร็จเนาะ แล้วก็ธีมโอเคใช้ธีมของเขา Advanced นะคะ ใช้รูปของเขานะ ใช้ toolbar ใส่เพลงหน่อย นะคะ เพื่อจะได้ e-book ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่เพลงฮะเพื่อเล้าใจอ่ะสร้างสิ่งเร้า ให้กับ ทุกคนก็จะได้แบบว่าเหมือนเข้าไปเพลิดเพลินว่าเล่าเรื่องด้วยภาพอะค่ะ เล่าเรื่องงานด้วยภาพ เดี๋ยวเขาเอาหาเพลง ครูเล็กได้ขึ้นจำได้ว่าเคยขึ้นหัวข้อไอ้นี่ไว้ให้นักศึกษาค่ะ ที่เป็นรูปเพลงฟรีอ่ะใน YouTube อะค่ะนักศึกษาสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ มีเพลงฟรีอ่ะ นะคะไม่มีเลยครูเล็กลบเคลียร์พื้นที่ ไม่มีเลยอ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวครูเล็กทบทวนอีกรอบนึงครูเล็กขอย้ายมาที่ YouTube นะคะย้ายมาที่หน้าต่าง YouTube นะ ครูเล็กจะเอาเพลงจาก YouTube นะคะดูนะ ทุกคนก็จะได้เอ๊ะเพลงหายากจังเลย มาที่ YouTube นะคะ แล้วสักก็มาที่ช่องของฉัน ช่องของฉัน ช่องของคุณน่ะ นี่เนาะช่องของคุณ ใช่ไหมฮะ แล้วนักศึกษาก็สามารถ
มันนับทำแล้วค่ะมันทำงานแล้ว
ไล่ดูตรงคำว่าสตูดิโออ่ะ
รู้ได้ไงเนี่ยตัวเลขขึ้นแล้วค่ะนักศึกษาสามารถลอง
หรือ ไม่มีช่องของคุณก็ได้นักศึกษาดูตรงคำว่า YouTube Studio เนี่ย คำว่า YouTube Studio เนาะแล้วนักศึกษาก็หาคำว่านี่ไง คลังเพลงและเสียง คลังเพลงและเสียงนะ เนี่ย เลยดาวน์โหลดเลยนะ ทำเพลงและเสียงนะคะ เนี่ย ถ้าใครอยากจะเอาไปใส่ e-book นะ จากนั้นนักศึกษากลับมาที่ e-book ใช่ไหมอ่ะคลังเพลงและเสียง นี่มาละ ถ้ากรณีหาเพลงไม่ได้นะ เมื่อกี้นี้คนเล็กทำให้ดูแล้วนะ ก็คือพยายามหาเพลงมาใส่ จากนั้นนักศึกษาก็ create ได้เลยค่ะนี่ create ได้เลยเนาะ โอเค ก็รอสักครู่ โปรแกรมก็จะทำการ นี่ไงเห็นไหมอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วเมื่อกี้นี้น่าจะไวไป คราวนี้มีทำเนียบรุ่นเรียบร้อย นะคะ เห็นไหมวันนี้เราสามารถทำ e-book ได้ ส่วนเรื่องที่3อ่ะ e-book AnyFlip ที่เป็น HSI นะคะ HSI ตัวเนี้ยนะคะครูเล็กค่อยสอนพรุ่งนี้ เพราะครูเล็กจะสอน Canva นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนโปรแกรม Canva นะฮะ ทุกคนน้องใหม่ที่ยังไม่เคยเรียนก็จะได้นำไปใช้ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถเปิดนี่ไงก๊อปลิงก์นี้ ครูเล็กเอาลิงก์นี้ไปใส่ในFacebook บน Facebook นะคะ บน Facebook เดี๋ยวบน Facebook นะคะ บน Facebook ครูเล็กแชร์ก่อน การแชร์นี่คืออย่างนี้ฮะหน้าต่างของการแชร์เนี่ยจะต้องเปิดซูมจะเหมือน Meet เลย นะคะเขาจะมีการแชร์ตอนนี้เห็นไหมคะครูเล็กก็แชร์ได้เลยฮะวางลิงก์ นะคะ วางลิงก์ที่pubhtml5 นี่ไงเห็นไหมคะต่างกับ AnyFlip ครูเล็กก็จะใส่ว่าการสร้าง อีบุ๊ก ด้วย Google Slide ด้วย Google ด้วย โปรแกรม Google Slide นะคะ บันทึกเป็น PDF บันทึกไฟล์ PDF เห็นไหมคะนักศึกษาก็โพสต์ได้เลย อันนี้คือตัวอย่าง ถ้าใครมาดูในมือถือ ใครดูในมือถือดู Facebook ในมือถือใช่ไหม เราเปิดดูก็สามารถ เข้า อะไรฮะ เข้าอีบุ๊กได้นี่ไง นี่อันนี้ตัวอย่างเนาะ แล้วก็สามารถ เปิดดูได้นะคะ เนี่ยตามเท่าที่โปรแกรมมีอ่ะนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ยกตัวอย่างนะคะ ก็สามารถเมื่อกี้อาจจะ ประมาณนี้นะคะ เราอยากจะมาใส่อะไรก็ได้ ตัวอย่างเนาะ โอเค เดี๋ยวคุณเล็กขออนุญาตลบนะฮะเพราะเดี๋ยวมันมีเบอร์โทรศัพท์พวกเรา โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะนักศึกษา เรียบร้อยเห็นไหมคะ เราก็สามารถเอางานที่เราอยากจะโพสต์ขึ้นไปเข้ามาใส่ได้นะคะ เรียบร้อย จบแล้วฮะ จบแล้วค่ะ จบการ คุณเล็กก็หยุดบันทึกก่อน มีคำถามไหมฮะ Stop record.